ในตัว Macan Turbo ทำ top speed ได้ถึง 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ ความจุ 100 กิโลวัตต์อาว Peak Discharge Capacity อยู่ที่ 495 กิโลวัตต์ แพลตฟอร์มใหม่ของเขาที่เป็น PPE เนี่ย มัน ได้ range มากกว่า State of Charge ดีกว่า แบรนด์อื่นนะครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to.
สวัสดีครับ พบกับ Tech Art และ Auto Prospect Review ที่ละเอียดเจาะลึกครับ และในวันนี้ครับเป็น EP ที่พิเศษจริงๆ เพราะเราจะเจาะลึกแบบลึกๆเข้าไปอีกสำหรับรถ EV รุ่นใหม่ Macan EV ในปี 2024 จากแบรนด์ Porsche เพราะถ้าพูดถึงรถ EV ก็มีหลากหลายแบรนด์ แต่ถ้าเป็นแบรนด์ Porsche ครับเขาทำตั้งระดับซุปเปอร์คาร์ระดับรถพรีเมียม luxury แล้วพอเขามาทำรถระดับ EV แบบนี้เราต้องดูครับว่าเขาจะใช้อุปกรณ์วัสดุส่วนประกอบอะไรยังไงพรีเมียมไปถึงขั้นไหนบ้างฮะ โดยเราจะแบ่งกันเป็น 3 EP ใน EP แรกวันนี้เราดูเรื่องแบตเตอรี่ ว่าเขาใช้แบตเตอรี่ high technology พรีเมียมขนาดไหน EP 2 ครับ เราจะไปดู เรื่อง drivetrain มอเตอร์ทุกอย่างเกี่ยวข้องกับตัวรถหมดเลยนะครับ EP ที่ 3 สนุกมากๆ ผมจะพาพวกเราลองไปดูกันว่าการเข้าเว็บ Porsche Config อุปกรณ์ของ Porsche นะครับ ในรุ่น Macan ตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นรถยนต์ รุ่นเริ่มต้นในรุ่น SUV ของ Porsche นั้นสามารถจะ config อะไรได้บ้างครับ สนุกมากๆ สำหรับใน EP แรกตรงนี้นะครับ ผมขอเท้าความไปว่า ใน Porsche Macan เขามีการทำตลาดมานะครับ ไป ตั้งแต่รุ่น เริ่มต้นรุ่นแรกนะครับ Macan Macan S Macan GTS ในรุ่นปัจจุบันที่เขาทำตลาดอยู่ ในรุ่นใหม่ที่เป็น EV Macan 4 Electric ราคาเริ่มต้น 5,390,000 บาท Macan Turbo Electronic นะครับ Electric 7,790,000 บาท ถ้าดูในรูป Macan รุ่นใหม่ดูจะไม่ใหญ่ ถ้าเทียบกับรุ่น เริ่มต้นหรือถ้าเทียบกับรุ่นที่แล้วนะครับ แต่จริงๆแล้ว เขา มีตัวเลขมาว่า ยาวกว่ารุ่นที่แล้วถึง 3.4 นิ้วเลยนะสำหรับตัวนี้ ข้อมูลโดยรวมนะครับ ในตัว Macan Turbo ทำ top speed ได้ถึง 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ สูงมากๆ เรียกว่ารถสปอร์ตเลยนะ แล้วยิ่งอัตราเร่ง0ถึง100 3.3 วินาทีนะครับ เรียกว่าเปิดวาร์ปเลย แรงม้า 639 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 1,130 นิวตันเมตร พันกว่านิวตันเมตรเลย แรงมากๆนะครับ ในตัว Macan 4 ตัวเริ่มต้น top speed 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าแรงแล้ว เพราะถ้าเป็นแบรนด์ EV ในบ้านเราเขาก็อยู่ล็อกไว้ 180 กัน อันนี้ 220 0ถึง100 5.2 วินาที แรงม้า 408 แรงม้าแรงบิด 650 นิวตันเมตร แรงมาก ๆ นะครับ พูดถึงแพลตฟอร์มตัวใหม่ที่เขาให้ชื่อว่า PPE ย่อมาจาก Premium Platform Electric พัฒนาร่วมกันนะครับกับแบรนด์ Audi ที่จะใช้ร่วมกันในรถหลาย ๆ รุ่น จริง ๆ ใช้กันไปตั้งแต่ซีดานถึง SUV เลยนะครับ ต่างกันที่ไซส์อย่างเดียว นอกนั้น layout อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จะเหมือนกันหมด ไม่ว่าแบตเตอรี่ การเดินสายไฟ ตัวนี้เห็นว่าเขาให้เป็นหัวชาร์จสองฝั่งมาเลยนะครับ ด้านซ้ายของตัวรถชาร์จ DC ได้ ด้านขวาก็ชาร์จได้แต่ AC อย่างเดียว ตัวนี้ไม่ได้อยู่ด้านหน้าเหมือน Taycan ที่มาก่อนหน้านี้แล้วก็จะมาอยู่ข้างหลังหมดเลยนะครับ ในหลายๆรุ่นจะเป็นอย่างนี้ การแบ่ง segment ในแบรนด์ Audi ง่ายๆครับ เขาแบ่งที่เลขคู่กับเลขคี่ เลขคู่คือ AV ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Q4 Q6 A6 Advan แล้วแต่ตัว body รถ แต่ถ้าสมมติว่า A7 เลขคี่ละ อันนี้เป็นเครื่องยนต์สันดาปแล้วนะครับ ในตัวรถคล้ายๆกัน แบตเตอรี่คล้ายๆกัน วิศวกรของ Porsche เขาก็จะซุกซนก็จะไปให้สุดนิดนึงนะครับ ปรับตัวมอเตอร์ใหม่ หันมอเตอร์ใหม่ ปรับตัวช่วงล่างใหม่ให้มันต่างจากแบรนด์อื่นๆในตระกูลของเขาในเครือญาติของเขานั่นเองนะครับ ในแบตเตอรี่เราจะคุยกันมีเรื่องพิเศษพิเศษอย่างแบตเตอรี่เนี่ย support 800 Architecture ก็คือหัวชาร์จรุ่นใหม่ แต่หัวชาร์จที่เป็น 400 โวลต์ที่มีเยอะในอเมริกาต้องบอกก่อนนะครับว่าอเมริกาเขาล้ำหน้ากว่าเราในเรื่องรถไฟฟ้ามาหลายปีแล้ว เขามีหัวชาร์จ 800 400 โวลต์มามากแล้วในอเมริกานะครับ รุ่นนี้ Macan ความจุแบต 100 กิโลวัตต์อาวนะครับ คราวนี้เรามาพูดกันถึงพี่น้องคู่นี้กันบ้าง Macan กับ Taycan ก็ บางคนจะคิดว่า Macan มาใหม่จะได้ของที่ไฮเทคกว่าพรีเมียมกว่า Taycan ที่มา ก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่า จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับ เพราะณวันนี้ Taycan ก็ยังเป็นแบรนด์ EV เป็นในรุ่นของ EV สูง ของ Porsche อยู่ ถึงแม้ว่า Macan จะมาใหม่ก็อาจจะไม่ได้ได้ของที่ เป็นสเปคสูงเท่ากับตัว Taycan นะครับ แต่อาจจะได้ของใหม่ อาจจะได้เทคโนโลยีใหม่ แต่ยังไง Taycan ก็ยังเป็นตัวท็อปของแบรนด์ Porsche อยู่อันนั้นเองนะครับ ทีนี้เรามาคุยกันนะครับ 400 โวลต์ ของแบตเตอรี่ ใช้เทคโนโลยีเดียวกันกับไม่ว่าเป็น Cybertruck Hummer EV ก่อนหน้านี้ถ้าไปเจอ ตู้ชาร์จที่เป็น 400 โวลต์เขามีตัว Split Pack แบตเตอรี่ แบบนั้นเลยช่วยได้นะครับ มันจะต่างกับรถพวกแบรนด์เกาหลีอย่างพวก Hyundai Kia เขาก็จะใช้ อินเวอร์เตอร์ที่อยู่ด้านหลังของตัวมอเตอร์เป็นตัว split แต่ตัวนี้เขาจะทำเป็น split ตัวแยกออกมาไว้เลยนะครับ แบตเตอรี่ให้มาเป็น Prismatic แล้วเป็นของดีเลยนะ เซลล์เป็นสี่เหลี่ยมแล้ว ถ้าเป็นรถ EV ทั่วไปจะให้แบตเตอรี่เป็น cylindrical cell เป็นเซลล์แบตกลมๆแบบ เนี้ยใช้ ไซส์ 21700 แบตเตอรี่ capacity แบบนี้ใช้กันนิมากนะครับ นิยมใช้กัน จริงๆต้องบอกว่าแบตลิเธียมเนี่ยมันมีหลายแบบนะครับ เป็นลิเธียม NMC อย่างลิเธียมนิกเกิลแมงกานีสโคบอลต์แบบนี้นะครับ ลิเธียมไอรอนฟอสเฟต หรือบางคนก็เรียก LiPo ก็มีนะครับ มันมีหลายแบบ ที่เป็นแบตแบบกลมเราก็จะนิยมกันมากนะครับ พูดถึงเทียบกันแบตแบบกลม cylindrical กับแบตแบบเหลี่ยม ถ้ารถเรา มีพื้นที่เยอะ นะฮะ แล้วงบประมาณในการผลิตรถก็จำกัดคือเป็นรถทั่วไป เขานิยมเป็นแบต cylindrical กลมมากกว่า มันต้นทุนมันถูกกว่านะครับ แต่พอมารถระดับ Porsche นะ เขาก็ให้แบตแบบ prismatic เลย แบบก้อนแบบนี้ คือพอวางเรียงต่อกัน มันจะติดชิดแน่นเลย มันไม่มี gap แบบการต่อแบบ cylindrical แบบนี้นะครับ บางคนเอาแบตแพ็คสี่เหลี่ยมๆแบบนี้มาแพ็คใช้ 12 โวลต์แบบกับรถ 12 โวลต์บ้านเราก็มีนะ อันนี้เขาให้ของดีมาเลยนะครับ เป็นไซส์แบบนี้ไปเลย ขนาดเทสลาเขาก็ยังเป็น cylindrical อยู่ ตัวโหดของเขาเลยนะ 4680 เนี่ย Panasonic ผลิตให้กับ Tesla เลยนะครับ จริงๆ Prismatic Cell ตัวใหม่เนี่ยเป็นสูตรใหม่ด้วยนะครับ สูตรใหม่นี้เรียกว่า 8:1:1 คือให้นิกเกิลมา 80% เลย โคบอลต์ 10 แมงกานีส 10 สูตรเดิมของ NMC จะเป็น 1:1:1 นิกเกิล 10 โคบอลต์ 10 แมงกานีส 10 อันนี้ให้นิกเกิล 80 เลย เพื่อประสิทธิภาพในการเก็บประจุและการจ่ายไฟได้แบบเต็มที่เลย NMC แล้วยังให้สูตรใหม่มาอีกสุดยอดเลยนะครับ ใน Layout ของ ตัวแบตเตอรี่นะฮะ ไล่มาตั้งแต่ด้านบนมี BMCE ตัวนี้ทำหน้าที่แบบ split กำลังไฟ ด้านล่างสุดอันนี้ผมชอบมาก มีแผ่น skid plate เอาไว้กันพวก สิ่งที่จะมากระแทกแบตเตอรี่ของเรานะครับ ต่อขึ้นมาเป็น cooling plate มี cooling distributor เป็นท่อ cooling ปล่อยน้ำยาเข้าไปนะ น่าจะเป็นน้ำยาไกลคอ เป็นน้ำยาหม้อน้ำเข้าไป cooling ตัวแบตเตอรี่นั่นแหละ แต่ไม่เห็น ตัว cooling plate ที่อยู่ด้านบน เห็นแค่อยู่ด้านล่างอย่างเดียวนะครับ ก็น่าจะมีแค่แผ่นแบบนี้ข้างเดียว ผู้ผลิตแบตเตอรี่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคนอื่นไกลก็คือ CATL แต่ไม่ใช่เป็น CATL ในโรงงานจีนนะ เป็น CATL ที่โรงงานอยู่ใน ยุโรปนั่นแหละนะครับ ถ้าชาร์จ 400 โวลต์ จะใช้กำลังชาร์จอยู่ที่ 135-150 กิโลวัตต์ แบ่งเป็นชาร์จ parallel นะครับ ตัวนี้จะเป็น BCME ใช้ split กำลังไฟ 400 โวลต์และชาร์จ parallel ที่ผมเล่าให้ฟังไป มันก็ทำให้อุปกรณ์สายไฟทั้งหมดเนี่ยถูกจัดเก็บไว้ที่ด้านท้ายของตัวรถแบบนี้ เลยมีตัวชาร์จย้ายมาอยู่ที่ด้านซ้าย แทนที่จะอยู่ที่ด้านหน้าเหมือน Taycan รุ่นพี่ของเขานะครับ คราวนี้มาอยู่ด้าน ท้ายหมดแล้ว ฝั่งด้านซ้ายชาร์จ DC ได้ด้วยนะครับ ฝั่งด้านขวาชาร์จ AC ได้อย่างเดียวนะครับ สิ่งที่ผมชอบมากๆเลยเป็นพระเอกก็คือตัวนี้แหละนะครับ เราจะเรียกว่าเป็น IPB เป็น Integrate Power Box ตัวนี้จะ รวมกันทั้ง Onboard AC นะครับ High Voltage Heater DC to DC Converter เอาไว้ใน unit เนี่ยในกล่องเนี่ยตัวเดียวเลย แล้วก็เข้าไปอยู่ด้วยกันกับตัว BMCE ตัวนั้นมันทำให้ทุกอย่างมันอยู่เกาะกันอยู่ด้วยกันหมดนะ อย่างที่เราเห็นมันมีแค่กล่องตัวนั้นที่อยู่ด้านล่างเบาะของผู้โดยสารตอนหลังแค่นั้นเลยนะครับ ผมชอบมากๆ มันจะได้ไม่ต้องมีกล่องอะไรแยกอยู่อีกหลายๆกล่อง แล้วมันทำให้ system รวมเนี่ย มันมีแค่ 19 กิโลกรัมเท่านั้นเอง ถ้าเราไป compare กับ ตัวรถยี่ห้ออื่นๆ ที่เขาเอาพวกระบบแบบนี้วางไว้อยู่แยกๆกันตัวนี้เบากว่าพวกระบบพวกนั้นถึง 3 กิโลกรัมเลยนะครับ ผมชอบมากๆ มันเลยเป็นผลพวงทำให้ เราได้ทั้ง space ด้านหน้าของตัวรถด้วยนะ ปกติด้านหน้าของตัวรถเนี่ยมันไม่สามารถเก็บของอะไรได้เลย เพราะมันต้องเอาพวกกล่องพวกนี้ DC to DC หรือว่า AC เนี่ยเอาไว้ด้านหน้าด้านบนของ มอเตอร์อินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับ อันนี้มันไม่มีแล้ว ทุกอย่างไปอยู่ข้างหลังหมด ข้างหน้าก็เก็บของได้ผมชอบมากๆ ฟีเจอร์นี้นะครับ พูดถึงสเปคของแบตเตอรี่กันบ้าง ความจุ 100 กิโลวัตต์อาว Peak Discharge Capacity อยู่ที่ 495 กิโลวัตต์ หมายความว่ายังไง เขาต้องการที่จะวัด ค่าการจ่ายไฟที่มันเสถียรจริงๆ คือ ปล่อยไฟออกไป 18 วินาทีไปแล้ว แล้วมันจะได้ค่าตัวนั้นจริงๆ มันสมมติว่าเรากดคันเร่ง 18 วินาทีไปแล้วเนี่ย ช่วงแรกที่เรากดมันอาจจะแรง แต่ช่วงหลังไปมันอาจจะเริ่มตกลงนิดหน่อยนะครับ ผมเชื่อว่าได้ถึง 500 กิโลวัตต์แหละ ถ้าเขาวัดที่ก่อน 18 วินาทีนะครับ อันนี้ใช้ condition 90 state of charge อยู่ที่ 25 อุณหภูมิ ambient นะครับ กำลังไฟชาร์จ 270 กิโลวัตต์ peak max charge อันนี้ต้องบอกว่าที่ 800 โวลต์นะ โวลต์ rate 662 นะครับ อันนี้จริงๆมันคือไม่ได้เป็น system 800 โวลต์จริงๆ ถ้าแบตเตอรี่ low volt อยู่ในช่วง low volt โวลต์ต่ำๆ state of charge ต่ำมันอาจจะอยู่ประมาณ 580 โวลต์นะครับ กลางๆขึ้นมาหน่อย 50% อยู่ 700 โวลต์ max ช่วงกำลังไฟเต็มๆ อยู่ 720 โวลต์ประมาณนี้ ถ้าชาร์จด้วยกำลังไฟ 400 โวลต์อาจจะชาร์จที่ 135 กิโลวัตต์นะครับ น้ำหนักแบตเตอรี่ 570 กิโลกรัมก็อยู่ประมาณนี้แหละ ไม่ได้หนักมากนะครับ อยู่ใน range ประมาณนี้ range การใช้งานอุณหภูมิ temperature -30 ถึง 60 องศา สรุปตัวรถกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ 1,130 นิวตันเมตรเยอะนะ 0 100 3.3 วินาทีสำหรับตัวเทอร์โบนะครับ 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวเทอร์โบเร็วมาก range 591 สำหรับตัวเทอร์โบ ถ้าเป็น Macan 4 จะไกลกว่า 613 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP นั่นเองนะครับ อันนี้เขามีขิงชาวบ้านมาด้วยนะว่าแพลตฟอร์มใหม่ของเขาที่เป็น PPE เนี่ยมัน ได้ range มากกว่า State of Charge ดีกว่า แบรนด์อื่นนะครับ แต่มัน anyway มันบอกอะไรไม่ได้ เพราะเขาก็ไม่ได้บอกว่าสีอื่นๆเนี่ยมันคือแบรนด์อะไรสัญชาติไหนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราก็ยังไม่ได้อะไรมากกับกราฟตัวนี้ เดี๋ยวเรามีโอกาสจะมา test เราจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก็ถือว่าดีนะ ถ้าเขาเทียบกับแบรนด์อื่นๆ แล้วเขาก็ยังเรียกว่าเป็นหัวแถวอยู่โอเคเลยนะครับ อันนี้น่าสนใจ ถ้า fast charge อยู่ที่ 20 กว่าๆ21 ถึง 22 นาทีนะครับ แต่ถ้า condition charge บ้านเราอะ เราจอดรถกลางแดดอุณหภูมิมันประมาณ 40 องศาอยู่แล้ว แล้วเราชาร์จแบบ DC fast charge ก็ใช้เวลาประมาณ ไม่ถึง 25 มันต่างกันนิดเดียวนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ผมโอเค จริงๆ แล้วสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า ถ้าเทียบกับรุ่น Taycan ที่ออกมาก่อนหน้านี้ตั้ง 4 ปีแล้วอะเขาใช้เวลาในการชาร์จ DC 5%ถึง 80% อยู่ที่ 22.5 แต่ Taycan ตัวนี้ออกมาใหม่กว่านั้น ตัวนั้นออกมา 4 ปียังทำได้ไล่เลี่ยกัน แสดงว่าเทคโนโลยีในเรื่องของแบตเตอรี่มันก็ ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ มันก็คงพอๆกันนะชาร์จได้ไวพอๆกันแหละ assume ว่าประมาณนั้นนะครับ อันนี้เขารองรับมาตรฐานการชาร์จทั่วโลกได้แล้วนะครับ ไม่ว่า EA Certificate EVgo ในยุโรปหรือสหรัฐทั่วโลก โอเค ตาม ISO 15118-2 ทีนี้เราพามาดู ผมพามาดูในบ้านเรากันบ้าง ราชกิจจานุเบกษามอก3381 ว่าด้วยเรื่องของส่วนต่อประสานการสื่อสารระหว่างรถยนต์ก็คือรถยนต์ EV กับโครงข่ายไฟฟ้าคือตู้ชาร์จหรือ Wallbox นะครับ ว่าต้องมีมอก3381 มันก็อ้างอิงกันกับ ISO 15118 นั่นแหละ ต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถที่เป็น BEV คือรถ EV แบบ 100% เลย PHEV คือ Plug-in Hybrid นะครับ และตัว EVSE ก็คืออุปกรณ์พวกตู้ชาร์จ พวกอะไรพวกนี้ย่อมาจาก Electric Vehicle Supply Equipment ต้องมีมอกตัวนี้นั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เวลาเราจอดรถไว้นานๆ แล้วเราไปต่างประเทศอ่ะ เราจะชาร์จไว้เต็มๆ ใช่ไหมครับ จริงๆ แล้วมันไม่ได้จำเป็นนะ เพราะว่าค่า self discharge ของมันนะถ้าเราใช้ ช่วงเต็มๆของมันอยู่ใน state of charge เยอะๆ มัน self discharge จะเยอะนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ เดี๋ยวนี้เราดูผ่านแอปมือถือก็ได้นะครับ ว่า self discharge มันลดลงไปเท่าไหร่แล้ว พอมันลดลงไปต่ำกว่า 80% มันก็ไม่ค่อยจะลดแล้ว โอ้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ ตัว wall box ที่บ้านเราเสียบไว้เลย มันก็เซตค่า ล็อกไว้ได้นะครับ เราอยากจะชาร์จไว้แค่ 60-70% ก็ชาร์จไว้ได้ อันเนี้ยมันมีผลกับตัวอุณหภูมิอีกนะ สมมติว่าเราจอดรถตากแดดไว้นะครับ ค่ายิ่ง self discharge มากกว่าปกติเข้าไปอีกนะครับ โดยสรุปนะครับ ตัวรถ 191 กิโลเมตร per charge สำหรับ Macan 4 Macan Turbo Macan Turbo นะครับ 591 Macan 4 613 Regen โหดมากอยู่ 240 กิโลวัตต์นะครับ 270 กิโลวัตต์ชาร์จที่ 800 โวลต์ 135-150 กิโลวัตต์ที่ 400 โวลต์ตู้ชาร์จนะครับ 11 กิโลวัตต์ชาร์จ DC นะ ถ้าเป็นตัว DC นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวที่ละเอียดเจาะลึกเกี่ยวกับแบตเตอรี่แล้วใน EP 1 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันใน EP ที่ 2 เรื่องของมอเตอร์ drivetrain ต่างๆ และ EP ที่ 3 สนุกเราจะพาไป Configuration ต่อนะครับ อย่าลืมติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ พบกับรีวิวที่ละเอียดเจาะลึกได้ใหม่ใน Tech Art และ Auto Pro Spec สวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your